สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูนะคะจะพามาแนะนำสินค้าตัวใหม่ของ The Icon ก็คือ Icon Face Eye Serum Eye Serum ที่มี Nanopro Hya Liposome Hydro Booster นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องผิวอิ่มน้ำ อิ่มฟู ผิวฉ่ำ glow แล้วก็คืนความอ่อนเยาว์ให้กับตัวเราด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะทำให้ดูค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะจะไม่แตกตัวเป็นเจลเหนียวเหนอะหนะแน่นอนค่ะ เป็นน้ำแล้วก็แห้งซึมไวมากเลยนะคะ นี่ สินค้าตัวนี้นะคะ ให้แนะนำเลยให้ทานะคะ ตลอดทุกเช้าเย็นเป็นประจำนะคะ แล้วเราก็จะอ่านอะ ประโยชน์ของไฮยาลูรอนต่อผิวหน้าก็คือ hyaluronic acid หรือ เอช เอ คือสารสำคัญชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในร่างกาย และมีสร้างที่ชั้นผิวหนังแท้ที่มีคุณสมบัติช่วยอิ่มน้ำ กักเก็บความชุ่มชื้น พยุงโครงสร้างผิวให้เต่งตึง อิ่มฟู ฉ่ำน้ำกระจ่างใสและดูดีขึ้นค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อายุ สามสิบ ขึ้นไป ผิวขาดน้ำริ้วรอยร่องลึกหมองคล้ำเป็นปัญหาผิวหน้าที่พบ มากเมื่ออายุของคุณมากขึ้นนะคะ